เก้าสุภัสสรา ปล่อยช็อตแซ่บ นักแสดงหนุ่มคอมเมนต์ขอจีบ ไม่รู้ว่าจะไปหยุดที่ไหนจริงๆ กับความเซ็กซี่ของสาวสวยอย่างเก้าสุภัสสรา หลังจากประกาศชัดเจนว่าโสดเลิกลากับแฟนหนุ่มที่คบกันมาหลายปี เก้าสุภัสสราก็เพิ่มดีกรีความฮอตฉ่าขึ้นเรื่อยๆ อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวที่เก้าได้ออกมาโพสต์ภาพสุดแซ่บ ใส่ชุดวันพีซสีเขียวเข้ารูป เว้าเอว โชว์อกเซ็กซี่ เห็นผิวขาวๆ มาพร้อมกับแคปชั่นเด็ดๆอีกว่า หลงทางต้องใช้แผนที่ แต่ถ้าหลงพี่ต้องใช้แผนไหน งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆ มีแต่คอมเมนต์ชมความสวยแซ่บของเก้า ที่ทำเอาหยุดมองไม่ได้จริงๆ จนทำเอานักแสดงหนุ่มโสดอารมณ์ดี อย่างหนุ่มฟรอยด์ถึงกับเข้ามาแสดงคอมเมนต์ เอ้า ใครไม่จีบ ฉันจะจีบอะ อุ๊ย ขำๆหรือจีบจริง ต้องรอดู แถมมี FC เข้ามาเชียร์กันด้วย ว่าแต่หนุ่มเกรทวรินทร์จะเห็นหรือยัง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ